กฐินน้ำบูชาพญานาคเนี่ยเราทำมาแล้ว 13 ปีนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ 14 แรกเริ่มเดิมที มันมีที่มาที่ไปนะครับเกี่ยวกับสะพานข้ามไทยลาวแห่งนี้นะครับ เนื่องจากว่าองค์ปู่พญานาคนะครับ ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดมุกดาหารเนี่ยท่านได้ไป สื่อให้กับวิศวกรชาวไทยได้ไปบอกกับชาวต่างประเทศที่กำลังสร้างสะพานว่าเหมือนกับมีการตอกตอหม้อนะครับ ไปปิดทางขึ้นลงของท่าน คือการสร้างสะพานท่านไม่ได้ขัดข้องนะท่านเห็นเป็นเรื่องดีในการเชื่อมแผ่นดินฝั่งไทยลาวเพื่อความเจริญของบ้านเมืองทั้งสองนะครับ แต่เพียงแต่ท่านอยากให้ขยับตอหม้อออกไปนิดนึง ซึ่งชาวญี่ปุ่นก็ไม่เข้าใจนะครับเขาก็ มีแผนในการทำเขาก็ทำต่อไป การก่อสร้างก็ไม่เป็นที่เรียบร้อยก็เกิดการเครนหักขึ้นมา จนชาวญี่ปุ่นเนี่ยเกิดความเชื่อนะครับ ก็ขยับตอหม้อออกไป หลังจากนั้นมาเนี่ยการก่อสร้างสะพานก็เป็นที่เรียบร้อยไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราก็เลยทางสมาคมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยก็ได้จัดงานกฐินน้ำบูชาพญานาคไปถวายแก่ท่านที่ตรงณจุดตรงสะพานตอหม้อที่ 3 หรือ 4 ตรงประมาณนี้นะครับ กิจกรรมของเราเนี่ย มีที่เดียวนะครับในประเทศไทย และจะว่าไปแล้วก็ที่เดียวในโลกนะครับ เรามีทั้งพิธีพราหมณ์นะครับ เสร็จจากพิธีพราหมณ์แล้วเนี่ยเราก็ได้นิมนต์พระ9รูปลงมาในเรือนะครับ ก็มารับกฐินในเรือ เสร็จจากพิธีสงฆ์แล้วเนี่ยเราก็จะมีกระบวนการในการบวงสรวงพญานาคนะครับ แล้วหลังจากที่เรามีพิธีบวงสรวงรำอวยพรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมีการปล่อยเครื่องบวงสรวงพญานาคเนี่ยครับใส่ในแพนะครับ แล้วก็มีการปล่อยเครื่องบวงสรวงเนี่ย ถวายแด่องค์พญานาค จากนั้นเนี่ยเราก็จะมีวิธีในการลอยเหมือนกับลอยดอกบัวหรือว่าภาษาเราเรียกว่าลอยกระทงเมืองบาดาลนะครับ แล้วก็ โปรยข้าวตอกดอกไม้ ซึ่งเป็นประเพณีที่พี่น้องหลายๆคนที่มาจากหลายๆจังหวัด มีความรู้สึกว่าแปลกตาแปลกใจนะครับตื่นตาตื่นใจไม่เคยเห็นประเพณีอย่างนี้นะครับ หลักของการจัดกฐินน้ำก็คือก่อนลอยกระทง1วันนะครับของทุกๆปีนะครับ ก็ถ้าหากว่าทุกท่านมีโอกาสก็อยากจะเรียนเชิญมาจังหวัดมุกดาหารของเรานะครับ
งานกฐินน้ำบูชาพญานาค ในแม่น้ำโขงมุกดาหารเนี่ย มันเป็นประเพณีที่ต่อเนื่องกันมา เป็นเวลานานพอสมควรแล้วเพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่ท้องถิ่น โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารเนี่ยจะได้จัดงบประมาณสนับสนุน ให้งานนี้เป็นงานประเพณีของจังหวัดและจะจัดทุกปีและให้ยิ่งใหญ่กว่านี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มาเที่ยวมุกดาหารยิ่งใหญ่ครับปีหน้ายิ่งใหญ่กว่านี้และก็เป็นต้นไปนะครับจะให้เชิญทุกท่านมาเที่ยวมุกดาหารมาดูมุกดาหารว่ามีแหล่งท่องเที่ยว หลายสิ่งหลายอย่างหลายแห่งในมุกดาหารนะครับก็ขอเชิญชวนครับ
สำหรับกิจกรรมกฐินทางน้ำในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับใน การเปิดเมืองที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านมีนโยบายนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับซึ่ง กิจกรรมนี้ต้องบอกว่าต้องขอบคุณทางภาคเอกชนเป็นอย่างสูงนะครับที่ภาคเอกชนเนี่ยภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็พี่น้องที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับเขาร่วมมือร่วมใจกันมาทำนะครับรักษาประเพณีตรงนี้ทำกันมาถึง 14 ปีนะครับปีนี้เป็นปีที่ 14 ก็ต้องถือว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ต่อไปคงจะเป็นกิจกรรมที่เขาเรียกว่าเป็นประเพณีในระดับจังหวัดละคงไม่ใช่เป็นประเพณีของท้องถิ่นที่นี่นะครับน่าจะเป็นลักษณะนั้นก็ประเพณีถ้าทำกันต่อๆไปก็จะส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวให้ เขาเรียกว่ายั่งยืนยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ต้องบอกพี่น้องประชาชนที่จะมาเที่ยวจังหวัดมุกดาหารนะ ขอให้ท่านได้มั่นใจได้ว่านะครับทางภาคราชการแล้วก็ ภาค เอกชนหรือพี่น้องประชาชน มีการรับรู้ร่วมกันแล้วนะครับว่าจะต้องทำตัวอย่างไงในการที่จะต้อนรับพี่น้องประชาชนที่จะมาเที่ยวจังหวัดมุกดาหารในมาตรการที่จะต้องป้องกันโควิด -19 กันนะครับแต่ว่า ป้องกันแล้วแต่เราก็เที่ยวอย่างมีความสุขเที่ยวแล้วก็ต้องมีความระมัดระวังอย่างเป็นต้นนะครับ